หนึ่ง สอง สาม
จำนวนที่น้อยเกินไป ทีนี้พอเรามีจำนวนน้อยเกินไปครับ AI ในตอนแรกอ่ะมันก็จะได้ความแม่นยำที่ไม่เยอะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์คิดเป็น 65%ครับ แต่พอผมไปทำการครับผม
ยอดเยี่ยม เออ เดิมเขาก็มีการคิดการทำอยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่เรามาพัฒนาด้วยใช่ไหมต่อยอดไปใช่ไหม
ครับผมต่อยอดครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเออ
ปัจจุบันนะครับมีคนไทยมากกว่า1 ล้านคนเลยครับที่เป็นโรคกระดูกพรุนอยู่ครับโดยโรคนี้เนี่ยมันจะไม่มีอาการเตือนล่วงหน้าครับจะมี อาการปวดออดๆแอดๆตามข้อเข่าเนี่ยครับถ้านายกมีนะครับอาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนได้อ่ะ
อยาก ขอบคุณขอบคุณ
แล้วคราวนี้เนี่ย
แล้วจะบอก
การประเมินความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนในปัจจุบัน
อืม จบเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือหลังจากที่เราได้รู้ว่ามันมีแคลเซียมกับฟอสเฟตเนี่ยหลุดออกมาจากเนื้อสัตว์
กับฟอสเฟตที่หลุดออกมาทางเหงื่อเนี่ยมันสามารถใช้ได้รวดเร็วเพียงแค่ 72 วินาทีเท่านั้น
ครับสวัสดีครับก็สำหรับโครงงานของเรานะครับเราเนี่ยทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสมการเวฟพอยต์เพื่อพัฒนาอุปกรณ์ลำเลียงลิ่มเลือดที่ใช้ในการรักษาทางการแพทย์ครับก็สำหรับโครงงานเราเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าคนไทยในปัจจุบันของเรามีอัตราการเสียชีวิตจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับซึ่งเราก็ไปทำการค้นคว้าว่าการรักษา
เสี่ยงโรคกระดูกพรุนจากอายุ29และต่อกรมการแพทย์และอาจารย์
โอเค ใช้ที่เรา presentation นะ
โครงงานของพวกเรานะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แผ่นหนังเทียมครับ ที่ใช้ทดแทนแผ่นหนังกรองจากวัวครับ ซึ่งโดยปกติการใช้หนังวัวนะครับ จะต้องผ่านกระบวนการพอกหนังแล้วก็ฆ่าลูกวัวครับ ซึ่งวัวแต่ละตัวสามารถ
ใช้ลูกวัว
ใช่ครับปกติจะใช้เป็นลูกวัวครับ
กองเล็กก็ลูกวัวแล้วกองใหญ่ใช้วัวใหญ่ดิ
หุ่นกองครับ
ในกอง
ด้วยกองไง
ที่พวกเราใช้ทำอะครับมันจะเน้นไปที่การใช้มือตีครับซึ่งหนังของลูกวัวจะมีความนุ่มเนียนมากกว่าครับ
อืม หนอกองเล็ก
ครับจะมีการพัฒนาขึ้นมาจากเป็นพลาสติกผสมกับขี้เลื่อยไม้ยางพาราเพื่อนำมาใช้ทดแทนครับ
ไม่ผสมเลยนะ
ใช่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นขยะจากอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เป็นขยะจากการดื่มนมแชมพูอะไรพวกนี้ครับ โดยงานของเราก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในเชิงชุมชนได้ โดยการนำไปให้ชาวบ้านในชุมชนใช้
ก็ให้ทำไงโน่
พวกขวดนมเมจิอะไรพวกนี้ครับ
วันนี้ก็เราก็ใช้หลายอย่างนะ วันนั้นทำขุนทำอะไรไปที่เขาพี่หกอะ แจกช้างมาหลายตัวเลยช้าง รูปช้างที่ถุง ทำเป็นถุงแล้วเขาปัดผูกไว้รูปช้าง ก็แจกเข้าไปเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เพราะว่า มาจากขวดหกใบหกใบเป็นถุงหนึ่งใบเป็นช้างหนึ่งตัว ให้ขอให้ทำพวกนี้เยอะๆนะลูกนะ
สองสาม ครับขอบคุณมากครับ
ไม่เรียกเลย ค่าเป็นการส่งแสนได้ป่ะ เราต้องการสร้างรายได้เลย วันนี้ดีนะหน้าตาหล่อ เราเลือก เรื่องกูนี่มากกว่าเป็นดาราเลยได้
อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
เอาไว้นั่นมันเราที่แอลกอฮอล์
ครับ
เดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวก็เปิดแล้ว นะ ฉีดวัคซีนยังอ่ะ
หนึ่งสองสาม
For 20 years in a very specific sector, science in art.
อืมได้
Can you come here? I will show you.
โอเค
จะมีเทคนิค วิทยาศาสตร์ให้เข้าใจ
ความมากกว่า
จาก ใช้ ศิลปะ
โอ้เป็นทอง
You are the champion of the world in this.
Yes.
Yeah.
You should play it. Oh,
All this is made from ecological rubber in Thailand. Ecological rubber. Yeah.
เป็นมิตรสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็ตรงกับ BCG
นี่เราร่วมมือเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
I'd like to promote more. Thank you for that. And our office exists in Chulalongkorn University. Yes, since 2002, we have an office in Bangkok.
อีกภาพครับหนึ่งสองสาม
Yeah. So this is Lego education, where it's actually used for we use the digital and also the bricks, right? So
เล่นอะไรลูก สวัสดีครับ
You were here last year. Thank you.
ชั้นอะไรลูก
ว่าไงครับ
อะไรลูก ชั้นอะไร รู้จักน้องเปล่า พ่อแม่อยู่ไหนลูก มานี่ดิ พี่บอกยังไม่รู้จักลุง ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไปมาเอง คือจากนี้ไปมันต่อแค่นี้ต่อไปก็ทั้งหมดมันต่อ
เป็นเมืองเลยก็ได้
นี่
มันมีเขียนโปรแกรมเป็นหุ่นยนต์
ต้องเขียนโปรแกรมด้วย
มีเขียนโปรแกรม ตอนนี้มันใช้เป็น controller ครับ เขียนโปรแกรมเขียนอะไรได้ครับ
ค่ะมี coding แล้วก็มี AI ก็ให้เด็กได้เข้า
การที่ให้คนคิดว่าเอ๊ะไม่ใช่ว่าเอาแต่ตรงนี้ แล้วก็ไปเข้าไปต่อตรงนี้เขียนว่า part ทั้งหมดระบบมันคืออะไรอ่ะ จากอันนี้ไปถึง
Yes, very good. Thank you so much.
ทางให้หุ่นยนต์เดินหน่อยนะคะ
เราจะเริ่มตรงนี้ครับท่าน
สวัสดีค่ะท่านนายก ยินดีต้อนรับสู่โลกดิจิทัลไร้พรมแดน น้องชีขออาสาพาไปชมเทคโนโลยีต่างๆภายในบูธทางนี้ค่ะ I've got to go. Please.
มันตั้งโปรแกรมไว้อยู่แล้วแหละอันนี้ก็ใช้ในพื้นที่เมืองอัจฉริยะด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Smart City เหรอ everywhere แล้วมันขับก็ได้ป่ะ
ก็บอกว่าเทคโนโลยี 5G 5G อะค่ะทำอะไรได้บ้าง ก็จะมีตั้งแต่คนรถยนต์ที่ไร้คนขับ การเดินทางแล้วก็การรักษา
ตั้งเนี่ยใช้ได้ตั้งโปรแกรมไม่ได้แต่ขับก็ได้หรือเปล่า
ขับก็ได้ค่ะ
มีคนขับก็ได้
มีก็ได้ค่ะ
เพราะไม่มี อันแรกเนี่ยมันต้องสร้างความมั่นใจก่อน ไม่มีเฉพาะมีคนขับยังแย่เลย
And now we
ระดับพื้นที่ที่เรียกว่าปรึกษาหมออ่ะใช่ไหม ปรึกษาหมอ
ไปถึงคนไข้แล้วนะครับ อยากจะให้พยาบาลเนี่ยผ่าตัดณจุดนี้นะครับ หรือว่าให้ ยาณจุดนี้เนี่ยแว่นตัวนี้ก็จะเห็นแบบ real time ใช่แบบ real time เนี่ยครับก็จะขึ้นมาเป็น marker โชว์แบบนี้
และที่ท่านเปิดก็คือไปช่วยเมื่อกี้โรงพยาบาลอันนี้
ขอบคุณครับ ละลายเลยเหรอ ยังไงออกนี่เหรอ ใช้หรือยัง
ตอนนี้มีทำส่งกองไปได้
ที่
ก็คือว่ามีเวลาถ้า
ปกติก็พนักงานโซน่าเนี่ยก็จะฟังเสียงในเรือ ครับแต่ AI ตัวนี้ก็จะฟังเสียงแล้วแยกแยะเรือแต่ละลำได้ตัวเขาเองครับ
ได้
สามารถอยู่ข้างนอกก็ได้ครับ แต่ใช้เสียงจากเรือโซน่าที่ฟังมาเนี่ยครับแยกไปพนักงานโซน่าคนหนึ่งแล้วไปแยก AI อีกคนหนึ่งครับกองเรือฟริเกตครับ
อันนี้กองเรือฟริเกตมันวิ่งบ่อยป่าวะ
แอปพลิเคชันเป็นเว็บแอปพลิเคชันประจำปีและการ
เป็นโจทย์ทำให้เราคิดว่าการที่เขาเข้ามารอคอยในโรงพยาบาลนะคะสามารถนำขั้นตอนเหล่านี้มาใส่ในรูปแบบออนไลน์ได้หรือไม่จนเกิดเป็นแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา
แล้วนี่จะมาใช้โรงพยาบาลทหารทุกโรงพยาบาลยังไง
ใช้
ที่เราทดสอบอยู่ที่มันแน่นที่สุดเนี่ยโรงพยาบาลต้องโรงพยาบาลพวกนี้เร่งเอามาใช้งานให้ได้นะ การเนี่ยกระโหมเลย พัฒนาไปสู่การใช้งานทุกโรงพยาบาลเท่าไหร่โรงพยาบาล โรงพยาบาลหลักของเราอะครับ ไม่งั้นมันแน่นโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลมันไม่ใช่รักษาทหารอย่างเดียวเรารักษาประชาชนด้วยเป็นหลักเลยล่ะ ทหารยังต้องเข้าคิวไปรอคิว นี่จากจุฬาลงกรณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทำเหรอ ออกกำลังกายเนี่ยเนื้อเยอะเกินเนี่ยอยากเป็นทหารต้องออกกำลังกายนะ เข้าใจเปล่า อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ด้านกลางนะครับ1 2 3
แรงมหาศาล แข็งแรงมากครับ ชอบไหมลูกอยากไปวิทยาศาสตร์ไหมลูก
ตะกี้เขาเตรียมเรียนท่านนายกด้วยว่าชอบที่ไหนมากที่สุดนะคะ
ผักผลไม้ลูกโอ้ยดีมาก อะไรนะ
ทีนี้จะมีบูธที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ
ได้สอง
พอดีค่ะ
ลอยรู้ไหม มันก็ลมด้วยกันทั้งคู่อ่ะ ไอ้นี่ก็มีลมแต่มันไม่มีมันเป็นลมที่กระจายทั่วไปอันนี้เราลมมาอยู่ในนี้ กรอบใช่ไหมบังคับมันใช่ไหมอยู่ในกรอบนี้ด้วยแล้วก็มีอย่างอื่นไม่นอกจากลม ลมอย่างเดียวใช่ไหม
ลมอย่างเดียว
ใช่ไหมมันต่างกันใช่ไหมลูก ดูแล้วคิดไปด้วยเอ๊ะทำไมอยู่นอกมันไม่ลอยอ่ะอยู่นี่มันลอยอ่ะ เพราะเอาทุกอย่างเมื่อบีบจำกัดถูกบีบเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดพลังงานทุกอย่าง รู้นะ ครับคือดูแล้วนะที่ผมบอกเมื่อกี้ ช่วย มันเพราะอะไร หาได้ว่าทำไมเปรียบเทียบแต่อยู่นี่มันไม่ลอยเพราะแต่นี่มันลอย ถูกไหม พลังงานมันด้วยการบีบอัด ทุกอย่าง
ได้มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
แล้วนั่งนั่งให้หน่อยนะครับ
นั่งแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดต้อง
อันนี้คือ ให้ดูตัวอย่างครับจริงครับจริงครับจริงครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจริงครับแล้วก็สวอปครับตอนนี้สวอปไปแล้วประมาณ1 ล้าน 1 ล้านราย
หมดเลย 15ถ้าเราไปโน่นกลับมาเนี่ยเห็นทาง2 ปี
ครับ
ขอบคุณทุกคนนะ
ได้ครับ วันนี้
ได้เลย ได้คือต้องบอกคนได้เลยเออเขาฉีดวัคซีน กลับมา จะลองมั้งเนี่ย โอ้ ดูกัน ได้
จากสถาบันศาสตร์ศิลป์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาชิกทีมของพวกเราประกอบไปด้วยนิสิตและบัณฑิต จากคณะทั้งภาคศิลป์และภาควิทย์ นอกจากนี้ ยังมีตัวแทนจากชุมชน ทางภาครัฐและเอกชน ค่ะ โครงการของพวกเรา
พูดนะพูด
โครงการของพวกเรา
ว่ามา
มุ่งเน้นเพื่อที่จะพัฒนาโดยใช้หลักเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ จากต้นทุนวัฒนธรรม
จากที่เรามีอยู่ไม่หรอก ศักยภาพด้วยอะไรด้วย
ค่ะ Gamification และ AR นะคะ คือเทคโนโลยีที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวยุคหลังโควิดค่ะ เราได้สร้างแอปพลิเคชันที่ใช้เทคโนโลยี AR นะและข้อความเนี่ยค่ะ กลายเป็นสามมิติ เอกลักษณ์ของชุมชน เช่นกระตู้แทงเสือและอาหารโบราณ
ได้ เข้ามาติดตาม เพิ่งเริ่ม
พวกเราได้มีการจัดประกวดกำแพง street art เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งมีนักท่องเที่ยวสนใจและมาถ่ายรูปกันเป็นอย่างมาก
อย่างในรูปนี้นะคะ ท่านนายกเป็นรูปนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ที่ได้เข้ามาในพื้นที่แขวงบางลำพูล่าง ตั้งแต่ที่เราเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเข้ามา ส่วนตรงนี้เป็นภาพที่แสดงถึงความเป็นพหุวัฒนธรรมในพื้นที่แขวงบางลำพูล่างเขตคลองสานค่ะ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ทำไมชื่อพาเมล่าเหรอ
แพมเมล่าค่ะ แพมเมล่า
แปลว่าอะไร
แพมเมล่าแปลว่าผู้หญิงหวานค่ะ
2 3ครับ เรียบร้อยนะครับ
ประเทศไทย
มันโดดเด่นไปถึงระดับนานาชาติเลย
ถ้าเรา เลือก เลิกนี้ตามเข้าไปหมดแล้วเราจะเหลืออะไรล่ะความมันเหลือตั้ง นี่คือความแตกต่างเข้าใจไหม นะ อันนี้ตัดสินเนี่ยภรรยาเราก็
ค่ะเคยพบค่ะ
เคยพบนะ
ค่ะ
ประมาณ 6 เดือนประมาณแล้วก็ส่งกลับมาที่ประเทศไทยตัวนี้คือตัวที่ไปกับ flight ตัวนี้จะเป็นตัวอยู่ที่กลางที่ไม่ได้ส่งขึ้นไปแต่เป็นเมล็ดล็อตเดียวกัน
มันมีแต่แบบ iPad ใช่ปะไม่เคยเลย
ไปบังคับตัวนี้เป็นผู้ช่วยนักบินอวกาศค่ะ ก็จะลอยไปตามเป้าหมายและไปทำภารกิจปฏิบัติ
รัฐมนตรีครับในส่วนนี้เป็นส่วนที่กระทรวงอวโดยสวทชนะครับทำงานร่วมกับองค์การสำรวจอวกาศของญี่ปุ่นที่เรียกว่า JAXA นะครับปีก่อนหน้านี้เราได้มีการทดสอบการปลูกโหระพาโดยเด็กที่พื้นโลกแล้วก็ปลูกโหระพา7 เดือนขณะนี้ลงมาสู่พื้นโลกแล้ว นะครับอันนี้เรากำลังจะทำงานร่วมกับมหิดลในการที่จะทำต้นกล้าแล้วก็ปลูกเปรียบเทียบกับเมล็ดพันธุ์ที่อยู่บนพื้นดินกระจายไปยังมหาวิทยาลัยแล้วก็ส่วนราชการต่างๆให้เด็กๆได้มีความเข้าใจว่าเมล็ดพันธุ์ขึ้นไปบนอวกาศ7 เดือนกับที่ในพื้นดินจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็เป็นส่วนที่ให้เด็กๆได้มี inspiration ในการศึกษาวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
คิดต่อ คิดผมเองก็ไม่ทางวิสา
ค่ะที่สองจะเป็นบังคลาเทศค่ะ ตัวผู้ช่วย
เรียนท่านนายกครับพวกผมทีม
ว่ามา
Elevation Error ครับมีสมาชิก3คนครับผม
แล้วคน
ผลิตกรสกุล
อ้าว หนึ่งสอง
อาทิพลตินภารกิจครับ
เดี๋ยวโอเคแต่ลูกเอาว่ามา
แล้วก็กรภพสิทธิฤทธิ์แล้วก็เศรษฐพัฒน์ลาวาลีครับ
โอ้โหเก่ง
ก็ พวกผมก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ผู้ช่วยนักบินอวกาศ Astro Bee
ไปในการ
ซึ่งผมก็ได้รางวัลชนะเลิศไปแล้วก็ ไปแข่งต่อได้รางวัลชนะเลิศในระดับเอเชียก็ใน
ยอด
ภารกิจที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อว่า Astro Bee เป็นผู้ช่วยของนักบินอวกาศ สามารถทำภารกิจได้ โดยภารกิจที่เราสั่งให้ Astro Bee ทำก็คือการอ่าน QR code เพื่อไปยิงเลเซอร์ ทั้งนี้จะมีทีมทั้ง 9 ทีมในการ เข้าร่วมการแข่งขันรอบนี้ โดยทีมผมสามารถทำคะแนนได้มากที่สุด รองลงมาคือบังกลาเทศแล้วก็ไต้หวันครับ
เยี่ยมไม่แพ้ใครอยู่แล้วเรา ไอ้นี่แล้วนี่มันเคลื่อนที่ยังไงในอวกาศ
คือ
ใช้การ control แล้วมันเคลื่อนด้วยพลังงานอะไร
คือในสถานีอวกาศมันมีอากาศอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็ใช้พัดลม
อ๋อในสถานี ที่พูดถึงในสถานีที่มีอากาศใช่ไหม อวกาศ มันก็ต้องใช้แรงพลังคนอยู่บ่อยๆแล้วก็ต้องขับเคลื่อนด้วย เอาที่ต่อ
3ภาพ1 2 3 โรงเรียนที่ท่านได้สร้างเป็นสนามกีฬาที่ท่านได้สร้างเสร็จให้ที่ท่านไปเยี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับ ครับ